เชือกเก่าไหม ดูดูความเก่าของเชือกเก่าจนกรอบหมดแล้วแบงค์
โอ้โห
โอเคกระไหล่พระผิวพระตรงปี นี่แบบนี้กระไหล่หนาๆเพราะอะไร เพราะสมัยก่อนการทำกระไหล่ทองเนี่ย เขาใช้ทองแท้ ต้องให้เป็นถ้วยพลาสติก เพราะว่า เวลาเพื่อนๆถูอ่ะ เนี่ยดูเห็นเห็นขยะที่ออกไหม นะมีการไปดราม่าเรื่องเหรียญหลวงพ่อเกษมเนี่ยอยู่นี่ผมยังไม่ได้ขายเลยแล้วเมื่อวานมีคนขอซื้อผมบอกด้วยว่าผมไม่ขาย
อืม
อะไรที่เข้าใจยากผมไม่ขาย
อ่า
แต่ผมบอกว่าที่มาที่ไปน่าจะเป็นพระแท้อีกบล็อกหนึ่งนะ
อ่า
มีก็เอามาขายผม
อืม
แล้วคุณจะไปเป็นประเด็นดราม่าอะไรผมอะ
นั่นน่ะดิหนูก็ยังงงอยู่ เขาบอกว่าพี่
อยู่นี่ก็ยังไม่ได้ขายนี่
เป็นดราม่าว่าพี่
แล้วผมบอกเออแต่บอกเก๊เอาเก๊ก็เก๊เอา
เออ เป็นดราม่าว่าพี่ขายไปแล้วด้วยนะ
ขายไปแล้ว
เออผมพูดอย่างเงี้ย
เอาอยู่นี่ไง
<laughs> หนูก็งงละ
ไม่หรอกคนเราก็เรียกว่าอะไรนะ
อ่า
คนปล่อยข่าวอ่ะปล่อยด้วยความอคติ
อืม
คนเชื่อเพราะโง่เขลา
อืม
คนเล่าต่อเพราะอิจฉา
อ่าใช่
มันก็มีแค่นี้
แค่นี้
ไม่มีอะไรหรอกครับอยู่นี่
คนขอเต็มเลยป้าเต้
นะ
คนคน ขอดูเต็มเลยพี่
อ่ะนี่การดูตะกรุดหลวงพ่อเต๋แท้ๆแน่นอนครับ ความเก่า เหมือนเราจะดูรถวินเทจอ่ะเราก็ต้องดูความเก่า ดูลักดูเชือก ลักเก่าไหม เชือกเก่าไหม ดูดูความเก่าของเชือกเก่าจนกรอบหมดแล้วแบงค์
โอ้โห ชอบตะกรุดป้าเต้
แล้วมี นะ ดมเนี่ยก็จะต้องมีกลิ่นสาบรักอีก
ใช่
บางคนไม่เข้าใจ ตะกรุดดมได้นะ
อืม
ถ้าคุณไปเจอ นะครับดอกที่เป็นแท้ๆจริงๆคุณลองดมดูเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาก็เรียกว่ากลิ่นของรัก อ่านะกลิ่นของรัก นี่ตะกรุดพ่อเต๋ที่แพงที่สุดต้องเป็นอะไร พ่อเกษมองค์มีประเด็นเช่าได้ไหมไม่ได้ เขาบอกว่าเก๊จะมาขอเช่าผมอีกเหรอ ฮะ นะครับนี่ นะอะไรโอ้โห ผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาทิ้งกระตังไม่กี่บาท
ใช่
แต่ง่ายๆถ้ามีก็มาขายผมได้
ใช่ครับ
ผมอยากทำงานวิจัย กับเหรียญหลวงพ่อเกษมหลายๆบล็อกคือเอาว่าหลวงพ่อเกษมอะถ้าเป็นงานผิวแบบนี้นะ
อืม
เนี่ยเป็นงานช่างคนเดียวกันแบบนี้บล็อกที่ มันไม่ตรงกับบล็อกที่คุณเล่นกันนะนะ
อืม
นะ สามร้อยห้าร้อยเนี่ยส่งมาขายผมได้ แค่นั้นเอง ดอกเนี้ย จริงๆแล้วอะตะกรุดพ่อเต๋เนี่ยดอกที่แพงๆเนี่ย คือหนังเสือนะครับ ตะกรุดพ่อเต๋หนังหน้าผากเสือเนี่ย
หนังหน้าผากเสือ
ผมบอกคุณเลยนะดอกเป็นแสน ถ้าเป็นกระดาษหรือเขาเรียกว่ากระดาษถุงปูนอ่ะ ถูกไหมฮะกระดาษเทาๆอ่ะที่เหมือนที่ที่เป็นเหมือนถุงปูนบางคนที่อะไรไม่ได้อ่ะ อันนั้นก็ดอกสวยๆนะก็หลายหลายหมื่น แต่ถ้าแพงคือหนังหน้าผากเสือ เห็นไหมครับอย่างนี้แท้ไหม โอ้เอางี้ดีกว่าผมมีโควต้าให้ร้อยเหรียญ อ่าตอนเนี้ยเหรียญละสามร้อยอ่ะผมมีโควต้าซื้อให้ร้อยเหรียญ
ช่วงนี้มีคนโง่โฆษณาให้ท่านขวัญบานเลยครับยินดีด้วยครับพี่ตอม <laughs> วันนี้ เอฟ ซี โน้ตเยอะมากเลยครับ
ครับอ่ะฉะนั้น
อาเปล่า
นี่ผมบอกเลยนะว่าหนังเสือนี่แพงมากนะตะกรุดหนังเสือพ่อเต๋ดอกเป็นแสน
ใช่ อืม
หรือไม่จริง พระแท้ขายได้ทุกที่เอาง่ายๆนะผมมันมีสนะมีตลาดพระเป็นของตัวเองนะเผื่อใครไม่รู้
ใช่ ใช่
ตลาดพระเครื่องพระตะวันตกกอบกุลเนี่ยเจ้าของชื่อโอ๊ตบางแพนะ
ใช่ครับ
ให้คุณลองเอาง่ายดีกว่าทำไมพระทุกองค์ในศูนย์พระเครื่องคนไม่ซื้อเห็นไหม ทำไมคนที่เขาดูเป็นเขาก็ซื้อ
ดูครับเป็นเพราะอาจารย์โอ๊ตครับ
นะครับโอเคฉะนั้นอันนี้ใครได้ไปกด นะ โอเคโอเคโอเคให้ผมสามตัวนะครับลองได้กลับกลับไปบ้านลองไปดมดูนะ นะกลิ่นรักอะเขาจะมีกลิ่นเฉพาะเหมือนกลิ่นกุหลาบก็มีกลิ่นกุหลาบเห็นป่ะกลิ่นมะลิก็คือกลิ่นมะลิกลิ่นรักเขาก็มีกลิ่นเฉพาะ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าเวลาไปดมแล้วเป็นกลิ่นน้ำมันก็ไม่ได้ โอเค
อยากจะคุณ
กล่องนี้สี่หมื่นเก้าอันเนี้ยคุณเชื่อผมเถอะต้องเก็บไว้ที่ผม
อืม
นะครับบางอย่างผมแบ่งได้อ่าถามว่าในเนี้ยมีเหรียญอะไร ที่แพงเหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมรุ่นแรก
อืม
นี่อย่างนี้คือพระราชบุรี
ปูหนูรุ่นแรก
อ่า นะครับเหรียญปีหนึ่งหกหลวงปู่หนูรุ่นแรก แน่นอนครับโด่งดังจากการตำรวจวิสามัญคนร้าย
ใช่
ยิงยังไงก็ยิงไม่ออกแขวนเหรียญปู่หนู
ปูหนูทุ่งแหลม
อ่า
อยากได้เลยครับ
นี่เหรียญปู่หนูรุ่นแรก
อืม
นะครับก็เป็นเหรียญ หลักยอดนิยมของสวนผึ้ง คืออำเภอสวนผึ้งเนี่ยมีเหรียญเดียวเลยที่ดังและแพงคือปู่หนูทุ่งแหลม แล้วก็ประสบการณ์ของเหรียญปู่หนูทุ่งแหลมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลงหนังสือพิมพ์นะเด็กคู่แฝด
ใช่
เป็นบ้านของอาสาสมัครนะปกป้องชายแดนก็เก็บระเบิดไว้ในบ้าน
อืม
ปรากฏว่าเด็กแฝดสองคนเนี้ยไปดึงสลักระเบิดเล่น
อ้าว
ระเบิดแบงค์
อืม
บ้านพัง
อืม
แต่เด็กสองคนไม่เป็นอะไรเลย
โหของจริง ปูหนู
อันนี้ลงหนังสือพิมพ์
อืม
อ่าลงหนังสือพิมพ์อย่างโด่งดัง นะครับปู่หนูทุ่งแหลมเป็นคนที่ไหนรู้ป่ะ
อืม
ฮะ
คนที่ไหนครับพี่
แบงค์เป็นคนหนองโพเนี่ย
ต้องโพบ้าน
เป็นคนละลีเป็นคนหนองโพ
โอ้โห อืม
นะครับที่ใน Google เขาบอกว่าท่านไปเรียนจากสำนักสงฆ์เขาค้อไม่ใช่
อืม
ท่านอยู่วัดสำนักค้อ
อืม
สำนักค้อท่ามะกานี่แหละ
พอนิน
อยู่คู่อาจารย์นินไง
อ๋อ
อ่าเขาบอกอาจารย์หนูอาจารย์นินอาจารย์หนูเนี่ยเป็นอาจารย์ศักดิ์
อ่า
อาจารย์นินไม่ใช่อาจารย์ศักดิ์ แล้วสุดท้ายท่านก็ย้ายไปอยู่นี่ไงย้ายไปอยู่ที่ทุ่งแหลม
อืม อืม
ก็เหรียญปู่หนูทุ่งแหลมมาคนท่ามะกาจะมีอยู่เยอะ
ใช่ใช่เยอะพี่กูนูอ่ะ
อ่าเนี่ยแหละครับนี่ปู่หนูทุ่งแหลมแล้วรู้เปล่าว่าท่านเป็นศิษย์ใคร
ใช่ครับ
ศิษย์ปู่จันทร์บ้านยาง
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ศิษย์ปู่จันทร์บ้านยาง
อืม
ท่านเนี่ย ลาสิกขามาครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็คือเรียนจากวัดดอนสลา ลาสิกขามาแล้วก็มาอยู่แถววัดดอนสลาวะแหละ
อืม อืม
ก่อนไปบวชอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเรียนวิชาที่วัดกุดบางเข็มเพชรบุรี เรียนวิชากับปู่จันทร์
อ๋อ
เรียนวิชากับนะเจ้าอาวาสวัดกุดเพชรบุรี
อืม
ท่านเก่งแล้วก็มาอยู่วัดสำนักขอจนมีคนนิมนต์ท่านไปอยู่ชายแดน
ใช่
อ่าท่านก็ไปอยู่ได้อาขนาดว่าอยู่ชายแดนสวนพึ่งสมัยก่อนทางโคตรลำบาก
น่ากลัว
คนท่ามะกาต้องไปตลอดอ่ะ อ่านะ
แรงนะน่ะดับว่า
ก็ถามว่าก็ไม่ง่ายหรอกครับที่ดึงสลักระเบิดระเบิด
อืม
บ้านพังแล้วเด็กสองคนจะไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
เนี่ยนะครับปูหนูทุ่งแหลม เป็นเหรียญเดียวของอำเภอสวนพึ่งที่แพงที่สุดยอดนิยมที่สุด
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้ปู่ทวด
อืม
ศูนย์แปด
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกนะ แต่อันเนี้ยจัดทีหลังบล็อกที่ผมนำมา ให้เพื่อนๆได้ดูจะเป็นบล็อกนี้ นี่ เนี่ย อันเนี้ยเป็นหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือเล็ก
อืม
เนี่ยอันเนี้ยสร้างก่อนอันนี้ แต่หลักการก็ดูง่ายๆครับ นะปู่ทวดที่ผมบอกอ่ะก็ดูเหมือนกิ่งหลวงพ่อโสธรสองพันห้าร้อย ก็ดูเหมือนกิ่งหลวงพ่อโสธรปีศูนย์แปดเห็นไหมครับ เพราะว่าโรงงานเนี้ย โรงผมเรียกว่าร้านโชคชัยแล้วกัน เขามีก็เลยกนะเขามีเทคนิคอย่างหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตนะถ้าพระ เป็นทองเหลืองจะลงดำไม่ติดพระที่เป็นผิวทองเหลืองจะลงดำไม่ค่อยติดดูสังกระจายพ่อโตเขาบ่อทองนี่เห็นไหม ดูกิ่งพ่อขอมดิ ดูกิ่งปู่อินวัดโบสถ์ดิลงดำไม่ติดอ่ะอ่านะครับ ร้านโชคชัยเนี่ยเขารู้ว่าถ้าผสมเนื้อให้เป็นสีแดงหรือเป็นผิวทองแดงจะทำให้ลมดำติดได้ง่ายเห็นไหมครับฉะนั้นพระเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นวอจุดไม่ว่าจะเป็นเสาอากาศไม่ว่าจะเป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรที่มีเหลืองกับแดงอ่ะจริงๆมันเหมือนกันแหละ
ใช่
อ่าถ้าแดง จะลมดำติดและสวยถ้าเหลืองจะลมดำไม่ค่อยติดนี่คือสิ่งที่อยากให้รู้ ล้างเอามานี่มาเดี๋ยวผมล้างให้ก่อน เวลาเจอพระแบบนี้บางคนไม่กล้าล้างนะ
ไฟร้อยปี
โซดาไฟ อันนี้คือโซดาไฟผสมน้ำ
ครับ
นะครับเนี่ยเพื่อนๆใส่ไปเลย ต้องให้เป็นถ้วยพลาสติก เพราะว่า เวลาเพื่อนๆถูอ่ะ นี่โซดาไฟนะครับ เนี่ยดูเห็นเห็นขยะที่ออกไหม ดูดิเนี่ย พระล้างได้ เห็นป่ะ นะครับบางอย่างถ้าไม่ล้างพระพังเราก็ต้องล้างนี่บางคนถามพี่ล้างโซดาไฟแล้วพระพังพระระเบิดไหมเนี่ยผมทำให้คุณดูเลย อืม เนี่ยอย่างเงี้ยกินพุนหมดแหละ
อืม
เดี๋ยวถ้าคุณไม่ล้างนะเมื่อไหร่ที่สนิมเขียวบนองค์พระขึ้นเป็นผลึก อันนั้นคือมันต้องทำปฏิกิริยากับเนื้อในของพระแล้ว
ใช่
แล้วพระคุณก็จะพัง
พระหล่อล้างได้ไหมครับ
พระหล่อล้างด้วยสเตคีนแล้ว ใช้เดาเป่าผมเป่าให้สเตคีนร้อน หรือใช้น้ำร้อน
อืม
คือความร้อนน่ะมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าตัวคาตาลิส
อืม
ตัวเร่งปฏิกิริยาถ้าแช่สเตคีนอย่างเดียวบางทีออกช้า แต่ถ้าคุณแช่ในสเตคีนแล้วทำให้สเตคีนมีอุณหภูมิสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่น้ำร้อนลงไปหรือใช้แดดเป่าผมเป่า
อ๋อ
ก็จะทำให้
เล็ง
อ่าทำความสะอาดพระได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยล้างยากแล้วเห็นไหมออกยากแล้วนี่ขนาดโซดาไฟเมื่อกี้แป๊บเดียวออกเลยอันนี้ไม่ออกคุณเห็นปะ นะอันนี้ก็คือผมเรียกว่ากิจกรรมของ นะคนที่ชื่นชอบพระเครื่อง
ใช่
คุณก็จะได้รู้ว่าเออ นะล้างแล้วเสียไหมอะไรไหมคุณดูดิสวยไหมสวย ด้านหน้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอาการโคม่าอาการหนักอ่ะแอดมินเอาโซดาไฟอย่าไปโดนนะคัน
ครับ
ไปเอาน้ำเปล่ามา อ่าเดี๋ยวหนูเอาเนี้ยไปนะ
อืม
แล้วหนูเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะ
ครับ
ใส่สเตคีนแล้วต้มน้ำร้อน
อืม
ใส่ถุงสเตคีน คุณเห็นไหมอันนี้มีทั้งกระไหลทองและลมดำ
ใช่
เหมือนกับ พระหลวงปู่ทวดทั่วๆไปไหม
เหมือนกันพี่
อ่ะอันนี้เก็บก่อนลูกไป ก็อย่างแบบเนี้ยเขาก็เล่นกันไม่ใช่เหรอ แบบนี้ก็เล่นนะเขาเรียกพิมพ์ก้ามปูไง
ใช่ครับ
คุณก็เล่นกันอยู่ปกติไม่ใช่เหรอครับ ใช่ไหมเออ และอย่างอันเมื่อกี้เนี่ยก็คือปีศูนย์แปดแต่ทำก่อนเพราะอะไรนะเพราะว่าหลังหนังสืออ่ะ มันเหมือนกับ ในวอจุดไงในรุ่นหนึ่งไง นะคุณเห็นไหมเพราะว่าหลัง เนี่ยหลังตัวหนังสือเนี่ย เห็นป่ะมันเหมือนในสามเหลี่ยมรุ่นหนึ่งป่ะล่ะมันลายมือช่างแกะคนเดียวกันป่ะล่ะ
อืม ทั้งแกะคนเดียวกัน
เออแล้วก็ลายทองแบบเนี้ยคุณนึกถึง นะเหรียญหลวงปู่ทวดกระไหลทองมา
นึกถึงพี่
เออขี่คอเม็ดแตง
อ่า
เนี่ยนิกเกิลกระไหลทอง มันก็เป็นงานตรงยุคนี่ครับไอ้แบบนี้คุณก็เล่นเนี่ยกามปูถูกป่ะ
ใช่ อืม
เพียงแต่อันเนี้ย ลักษณะของงานอะ หรือตัวหนังสืออะ
อืม
มันเป็นตัวเดียวกับสามเหลี่ยมรุ่นหนึ่ง คนเขาไม่ทำเก๊ขึ้นมาขายไม่ได้เขาก็จะทำมันชุบนิกเกิลกระไหลทองโอ้ไม่ไม่หรอกครับนะครับก็ต้องบอกว่าเอาอย่างนี้ นะคุณฟังผมนะอ่าการที่คุณรู้อะ ถ้าเกิดว่าผมขายเก๊เมื่อไหร่หรือใครหาพระเก๊ที่ผมทำได้ประจานลงเฟซเลย ถูกไหมผมจ้างองค์ละล้าน ถ้าบอกองค์ไหนเป็นองค์ที่ผมทำเก๊คุณโพสต์ลงเฟซเลย ประจานผมไปสิถูกปะล่ะ
ถูก
ก็เอาเลยนะไม่มีคนทำเก๊เข้ามานั่งบอกหรอกครับแต่ผมบอกเนี่ย เป็นอาจเป็นสิ่งที่แบบว่าโอ้โห เพื่อนผมที่มันทำพระเก๊เนี่ยมันยังบอกเลยเอออ่าถ้ามันเป็นประโยชน์กับวงการกูยอมให้มึงคนนึงนะครับ นี่พระครูสอนนี่ผมบอกเลยนะ นี่คือศิษย์โดยตรงของท่านเจ้ามานะ เล่นกันมานมนานไม่มีเซียนพระตัวจริงคนไหนไม่รู้จักพระครูสอน อ่าพระครูสอนมักกะสันพระชัยอันนี้สร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับเอาผมเนี่ยละเล่น นะคุณหาคุณเอามาขายผมได้ นะพระดีๆนะครับไม่จำเป็นต้องแพง นี่ ฉะนั้นการดูเหมือนอะไรเหมือนชินราชอินโดจีนไหม
เหมือนพี่ความเก่าเขา
เออ อ่าอะไรนะทำไมยันกระเยื่อนอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนเบสสันขวานรู้แล้วแต่คุณอาจจะไม่รู้
ใช่
คุณสังเกตนะครับหน้าปกอะปั๊มอะ จมูกมักจะแตก เห็นป่ะพระเล็กๆถ้าเอามาปั๊มบล็อกจะแตกเร็ว เพราะแท่นปั๊มตัวใหญ่ คุณต้องคุยกับโรงงานคุณถึงจะรู้นะเพราะแท่นปั๊มเนี่ยมันตัวใหญ่ เวลาคุณทำบล็อกหน้าปกเล็กๆอ่ะปั๊มไปได้ไม่นานบล็อกจะแตกคุณเห็นไหมปกกุโตะแตกไหม ปกเจ้าคุณนอจมูกแตกเห็นไหมปกวัดอนงหน้าแตกเห็นไหม
แตก แตกครับ
หลวงปู่ทวดอะพิมพ์เล็กๆกับปั๊มไปจมูกก็จะแตก
ใช่
เพราะบล็อกอะมันตัวใหญ่ แล้วไอพิมพ์พระเล็กๆเนี่ยบล็อกมันจะร้าวเร็ว อ่าทั้งหมดทั้งมวลอธิบายโดยการผลิต คุณฟังแล้วคุณจะเข้าใจ นะครับอ่าฉะนั้นน่ะ ทำไมพระ สมัยก่อนมักเล่นบล็อกแตก เพราะบล็อกแตกเนี่ยของเก๊อะมันถอดเส้นพวกนี้ไปมันจะไม่แตกธรรมชาติเห็นไหมสมัยก่อนเล่นพระอะไรที่เป็นบล็อกแตกๆจะเป็นบล็อกนิยม
อืม
เออแตกๆขาดขาดเนี่ยเป็นนิยมเพราะเขาถือว่าของเก๊มันถอดไปแล้วมันจะไม่ได้ร่องรอยแตกธรรมชาติแบบนี้ อ่ะอันนี้ชินราชสองสี่เก้าห้า อันนี้เป็นชินราชหลวงพรหมโยธี
อืม พิทิศมะเขือแจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชินราชหลวงพรหมโยธีมาคู่กับพวกครูสอนที่ผมชอบเลย คุณเห็นไหมแปดห้าจะเหมือนอินโดจีน เก้าห้า เนี่ยจะเหมือนพระไทยเจ้าคุณศรีสน
อืม
นี่ หลวงพรหมโยธีคือใคร หลวงพรหมโยธีคือหลานหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะน่ะถ้าใครไม่รู้รู้นะ หลวงพรหมโยธี นี่ คือหลานหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอย นะครับได้หล่อพระพุทธชินราชนี้ขึ้นมาโดยทำพิธีปลุกเสกที่วัดสุทัศน์โดยเจ้าคุณศรีสนปลุกเสกให้ ทำพิธีปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เพราะถือว่า ชินราช เนี่ยถ้าได้ปลุกเสกในวัดสุทัศน์ซึ่งเป็น วัดที่ศักดิ์สิทธิ์ บางอย่าง ก็เป็นพระแท้เพราะความเก่า แท้ไม่รู้ที่ก็ไม่แพง อ่ะนะครับแต่แท้แล้วเนี่ย นะ ไอ้แท้รู้ที่ หมื่นหนึ่ง แท้ไม่รู้ที่ห้าร้อยก็ซื้อเก็บไว้ดูเป็นองค์ครู นะในการดูพระแท้เก่าๆได้ อันนี้น่าสนใจ นี่ พระพุทธชินราช แบบนี้ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชที่มีการจัดสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย
อืมโอ้โหครับ
ฉะนั้นคุณก็ไปดูว่าผิวพระมันตรงปีไหม โอเคกระไหลพระผิวพระตรงปี นี่แบบนี้กระไหลหนาๆเพราะอะไร เพราะสมัยก่อนการทำกระไหลทองเนี่ย เขาใช้ทองแท้ นี่ตีกับประหลอด ถูกไหมครับประหลอดเนี่ยจะกินทองคุณลองเอาทำเบี้ยแตกดิประหลอดกินทองหมดอะนะเอาทองผสมประหลอดแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็เผา ประหลอดนี่มันไวต่อความร้อนนะเขาจึงเอามันมาทำเทอร์โมมิเตอร์ไง
อืม
คุณเห็นป่ะเทอร์โมมิเตอร์ทำไมใช้ประหลอดทำเพราะประหลอดมันไวกับความร้อน
ใช่
อ่าฉะนั้นเมื่อเอาทองคำแท้เนี่ยผสมกับประหลอด นี่แล้วจุ่มพระลงไปเผาไฟ ประหลอดจะระเหยก็จะเหลือทองอ่ะที่ตกตะกอนติดอยู่บนผิวพระ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการทำกระไหลพระ ในสมัยโบราณ อกเรา ในวิหารพระพุทธชินราช ก็เลยมีที่น่าสนใจอยู่ว่าชินราชเนี่ยเราเล่นปีหนึ่งห้านะ
อืม
นะพิธีจักรพรรดิก็หลายหลายหมื่น แต่เหรียญชินราชที่สร้างก่อนปีสองพันห้าร้อย เก่าๆเนี่ยเรากลับมักไม่ค่อยเคยเห็นกัน เหรียญชินราชที่เป็นเหรียญเก่าก่อนปีสองพันห้าร้อย นะครับ นี่ อ้าว นะครับ อันนี้ก็คือชุดที่ผมบอกว่า ผมไม่ได้ขาย
นับถือเรียกอาจารย์ได้เต็มปากเต็มใจครับ